สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพุธที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับสำหรับจีนเมื่อเช้า เด่น 8 มานะครับแต่เจาะไม่มา ก็ต้องขออภัยขาเจาะด้วยนะครับ ก็มารุ้นกันต่อบ่ายนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับสำหรับเปิดบ่ายผมทำตัวเปิดที่บวกนะครับ 36135 นะครับ 36135 ผมก็เลยจับที่บวกนะครับ แต่ถ้าเวลาท่านเล่นเข้าลงลบก็เบาๆหรือนั่งดูก็ได้นะครับ <laughs> จีนบ่ายจีนบ่ายถ้าชอบเลขที่ผมวางตามนะครับ ไม่ชอบผ่านจีนบ่ายเด่นสุดที่จับได้คือ 2 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 2 ครับ นอวิ่งบนรุ่นล่าง 2 3 คู่ที่เล็งไว้ก็จะมี 0276 0276 3206 6236 มัด4เข้าไปครับ มัด4เพื่อเล่น 3 ตัวนะครับ ใครไม่ชอบเล่นก็เล่นแค่ 2 ตัวใครชอบรูดก็ลองรูดนะครับ 4 0 2 4 3 2 4 6 2 4 7 6 4 0 6 แล้วก็ 436 นะครับสำหรับจีนบ่ายได้แนวนี้นะครับ 14 นาฬิการู้ผลครับครั้งที่ 13นาฬิกา57 นาทีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอที่ฮังเซ็งครับผม สวัสดีครับ